สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรถที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เป็นรถกระบะ Mitsubishi Triton นะครับ รุ่นตอนเดียวนะครับ รุ่น Single Cab นะครับ ติดตู้ทึบ2เมตร10สำหรับการวิ่งงานนะครับ ก็ข้อมูลนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ นำไปใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกระบะมิตซูไทรทัน ตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะว่า หลาย ๆ อย่างมันก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ารถผมน่ะมันเป็นตอนเดียวแล้วก็ ติดตู้ทึบเท่านั้นเองนะครับ หลัก ๆ ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ จะมีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ จะมีเรื่องของ จุดที่ผมชอบนะครับ จุดที่ผมไม่ชอบ เรื่องของอาการของรถที่เจอตั้งแต่ใช้งานมาจนถึง 115,000 กิโลนะครับ แล้วก็เรื่องข้อมูลอื่น ๆ นะครับที่ผมจะเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ ที่สามารถนำไปเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจซื้อรถได้นะครับ ก็ รถคันนี้นะครับ ผมซื้อมา ปีกว่าๆนะครับ เข้าปีที่ 2 แล้วนะครับ 1 ปีประมาณ 8 เดือนกว่าๆนะครับ ผมออกรถมาเดือนมกราปี 2021 นะครับ ปีนี้ 2022 เดือนสิงหานะครับ ก็ ใช้มาแล้ว 115,000 กิโลนะครับ ประมาณแสนโลนะครับว่าง่ายๆก็มีหลายเรื่องครับที่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ว่ารถผมเนี่ยนะครับมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ ในเรื่องของความชอบ นะครับผม ต้องบอกว่ารถเดิมๆของรุ่นนี้นะครับ ผมชอบในความเตี้ยของมันนะครับ ผมว่ามันเป็นรถกระบะที่ เตี้ยที่สุดนะครับในบรรดารถกระบะ เลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของข้อดีของมันเนี่ยนะครับ ความเตี้ยของมันเนี่ยนะครับ เวลาเราติดหลังคาตู้ทึบวิ่งงานนะครับ เวลาจะกลับรถใต้สะพานนะครับ เวลามุดใต้อุโมงค์หรือว่าเวลาเข้าเส้นทางที่มีหลังคากั้นเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสผ่าน ขับผ่านได้มากกว่ากระบะรุ่นอื่นนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันต้องเป็นรถที่เป็นล้อเดิมๆนะล้อกระทะเดิมๆนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ หลังคาผมอะสูง2เมตร10นะครับ ผมสามารถ ลอดใต้สะพานหรือใต้อุโมงค์ที่มีความสูงประมาณ2เมตร5ได้นะครับ หรือป้ายความสูง 2.5 เมตรนะครับ ผ่านนะครับผ่านอยู่นะครับ ผมเคยเข้าที่เตี้ยที่สุดเลยนะ2เมตร3เข้าได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าการเข้าใต้อุโมงค์นะครับ หรือใต้สะพานเนี่ย ป้ายความสูงเนี่ยเราเชื่อไม่ได้นะครับ เพราะบางสถานที่นะครับ ถนนมีการเสริมขึ้นมาเพื่อหนีน้ำท่วม หรือว่าบางสถานที่นะครับ มีการยกพื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ป้ายข้างบนเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีการอัปเดตนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนป้าย ไม่ได้เปลี่ยนความสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเลยจะเห็นว่ามีข่าวเยอะมากในการที่รถกระบะตู้ทึบหรือว่ารถกระบะคอกสูงเนี่ยนะครับ ติดใต้อุโมงค์ใต้สะพานกลับรถนะครับ ฉะนั้นถ้าเอาปลอดภัยนะครับรถรุ่นเรานะครับกระบะมิตซูไทรทันติดตู้ทึบเนี่ยนะครับความสูง2 เมตร 10เนี่ย ถ้าเอาปลอดภัยนะ ผมว่า หาเข้าใต้สะพานที่ความสูงเกิน3 เมตรขึ้นไป ก็จะเข้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ เรื่องที่2นะครับ เป็นเรื่องของโป่งล้อนะครับ คือผมชอบมากเลยนะครับสำหรับมิตซูไทรทันผมเนี่ยนะครับ มันมีโป่งล้อออกมาให้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใส่ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก ความกว้าง 10 นิ้วนะครับ ทั้ง 4 วงเลยนะครับ ใส่ได้พอดีไม่ล้นนะครับนี่ครับผมให้ดู จากด้านหลังนะครับ เนี่ยครับพอดีไม่ล้นนะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้แล้วก็อยากจะใส่ล้อแม็กนะครับ ก็ถือได้ว่าปลอดภัยจากคุณตำรวจแน่นอนนะครับ ไม่โดนใบสั่งแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระบะบางรุ่นเนี่ย อาจจะต้อง ติดซุ้มล้อเพิ่มนะครับ ติดโป่งล้อเพิ่มนะครับ คันนี้ให้โป่งล้อมาค่อนข้างใหญ่ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะ ถ้าเกิดใส่ล้อเดิมๆนะครับ มันดูไม่ค่อยสวย เพราะว่าโป่งมันใหญ่ แล้วล้อมันแคบเข้าไปข้างในนะครับ ใส่เดิมๆมันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่พอใส่ล้อแม็กที่ความกว้างประมาณ 9 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ย พอดีนะครับ พอดีโป่งล้อเลย ต่อไปในข้อที่3นะครับ ผมว่ารถรุ่นนี้มันแต่งสวยหน้าตามันดูล้ำสมัยนะครับ คือพอใส่ล้อแม็กเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย โช้คก็ไม่ได้โหลดนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันก็ดูสวยแล้วนะครับ หน้าตามันก็ดูดีนะ มันดูล้ำสมัย ดูสวยดีนะครับ ไฟหน้ามันดูเท่ดีนะครับ ไฟท้ายเนี่ย เป็น LED นะครับวงไฟเบรกนะครับ แล้วก็สำหรับไฟท้ายเนี่ยผมมองว่ามันดูหวานๆนะครับ จริงๆแล้วผมเห็นไฟท้ายของมิตซูไทรทันตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับ จนถึงตัวที่2แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ ผมว่าไฟท้ายมันดูหวานๆดูสวยดูน่ารักดีนะครับ มันไม่ได้ดูซิ่งไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่นะ มันดูหวานๆอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ข้อที่4นะครับ ศูนย์บริการดูแลเอาใจใส่ดีนะครับ เรื่องนี้ก็ เวลาผมไปเช็คศูนย์เช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ศูนย์ก็ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ให้บริการถือว่าดีเลยประทับใจนะครับ มีอาการอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็บอกเขาครับ เขาก็แก้ให้แล้วก็เขาติดตามผลด้วยนะครับ ว่าใช้งานไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างยังปกติดีอยู่ไหมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่5นะครับ ราคาอะไหล่ไม่แพงนะครับ ก็ เป็นรถญี่ปุ่นนะครับว่าง่ายๆแล้วก็ อะไหล่เนี่ยก็หาได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เดิมๆนะครับ อะไหล่แท้หรืออะไหล่เทียบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หาไม่ยากนะครับ ของแต่งหรืออะไหล่ซ่อมบำรุงเนี่ยก็หาง่ายนะครับ เป็นรถที่ก็เป็นรถตลาดแหละว่าง่ายแต่ว่า อาจจะแบรนด์ไม่แข็งเท่าโตโยต้าหรืออีซูซุแต่ก็มีคนเล่นอยู่พอสมควรนะครับ ของก็หาไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่6นะครับผมอันนี้จะเป็นเรื่องของภายในรถแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูภายในแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของไฟฉุกเฉินนะครับ มันอยู่ใกล้มือผมชอบมากนะครับ นี่ครับก็ เวลาเราขับรถนะครับผมจะเป็นคนชอบเอามือไว้ที่เกียร์นะครับหนึ่งมือเผื่อแบบเวลาเปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ยนะครับ และเวลาข้างหน้ามีเหตุฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เอานิ้วจิ้ม ไฟฉุกเฉินตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมเคยขับ Ford กับ Revo นะครับ Revo เนี่ยไฟฉุกเฉินอยู่แถวเนี้ยนะครับส่วน Ford ก็อยู่บริเวณคอนโซลกลางนะครับผมว่ามัน ใช้ยากไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ จิ้มทีเดียวไฟฉุกเฉินติดนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องที่7นะครับหน้าปัดเรืองไมล์นะครับมันกว้างนิดนึงนะครับมันสามารถวางของได้นะครับผมจะเป็นคนชอบเอาพวกบัตรประชาชนใบขับขี่หรือว่าบัตรเติมน้ำมันนะครับหรือว่าบัตรสะสมแต้มเนี่ย ผมชอบวางไว้ตรงนี้นะครับเวลา ขับรถนะครับจะได้ไม่ต้องมาค้นหาว่าเอ้ยบัตรมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันหยิบง่ายนะครับ ผมเคยขับของโตโยต้ารีโวนะครับ ตรงนี้มันไม่มีที่วางของนะครับมันค่อนข้างแคบคือเรือนไมล์มันโป่งออกมานะครับก็รู้สึกขัดใจนิดนึงนะครับแต่ว่าไททันเนี่ย ตรงนี้ กว้างหน่อยผมชอบนะครับ ข้อที่8นะครับ รถคันนี้มี5เกียร์นะครับก็ ผมชอบตรงที่ว่ามันคุ้นมือดีนะครับผมขับ Hilux Mighty X มานะครับแล้วก็มี5เกียร์แบบนี้เลยนะครับมันเข้าเกียร์แล้วคุ้นมือดีนะครับพอผมไปขับ Ford กับ Revo ที่เป็น6เกียร์นะครับผมก็จะงงๆนิดนึงนะครับส่วนใหญ่งงเกียร์เนี่ยจะเป็นงงเกียร์ถอยหลังเกียร์ R นะครับเกียร์ R มันอยู่เฉียงซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ Revo แล้วก็ Ranger Ford Ranger มันอยู่ตรงนี้นะครับบางทีงงๆนิดนึงนะครับอันนี้มันคุ้นมือดีผมเคยขับมาอย่างนี้แล้วก็รู้สึกโอเคนะครับ ข้อ9นะครับ รถกว้างนะครับนั่ง3คนได้นะครับคือ เบาะนะครับมันยาวนะครับคือถ้าเกิดมีผู้โดยสารเนี่ยนะครับ นอกจากเราคนขับเนี่ยมีอีก2คนอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนั่งชิดกันฝั่งนี้ได้นะครับแต่ต้องตัวไม่ใหญ่มากนะ ผมว่าก็โอเคนะคือเบาะมันกว้างแล้วก็ มันโอเคนะครับรถมันก็กว้างใหญ่หน่อยนะครับมันนั่งโปร่งมันนั่งสบายอยู่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ10นะครับก็เป็นเรื่องของ กระจกไฟฟ้านะครับมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นกระบะขนส่งทั่วๆไปนะครับอย่างIsuzu D-Max ที่ผมเคยไปดูมานะครับก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยกระจกจะเป็นมือหมุนนะครับรวมถึง Hilux Revo นะครับจะเป็นมือหมุนนะครับแต่ไททันเนี่ยก็จะให้กระจกไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่สำหรับผมมันคือความสำคัญนะครับถ้าเกิดเรา ใช้รถคันนี้วิ่งงานส่งพัสดุบ้านนะครับเวลาเราเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยนะครับเรามาหมุนกระจกบ่อยๆเนี่ยเราปวดมือแน่นอนนะครับ ฉะนั้นถ้ามีกระจกไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยครับเวลาเปิดกระจกเนี่ยไม่ต้องมาหมุนนะครับโดยเฉพาะฝั่งนู้นนะถ้าเกิดเราต้องเปิดกระจกฝั่งนู้นเพื่อทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นมือหมุนเนี่ยเราต้องเอื้อมมือไปถูกไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเรา เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราก็ที่จะเปิด สั่งเปิดกระจกจากฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วในเรื่องของความชอบของผมสำหรับรถคันนี้นะครับ ต่อไปเป็นในเรื่องที่ผมไม่ชอบนะครับ หัวข้อที่2นะครับในเรื่องที่ผมไม่ชอบ เรื่องที่1นะครับไม่มีจุดวางแก้วน้ำใต้แอร์นะครับ ผมขับรีโวของ รู้จักผมเนี่ยนะครับมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ครับคือมันสามารถดึงออกมาได้แล้วก็เอาแก้วน้ำวางได้นะครับและมันโดนแอร์เป่าไงทำให้เวลา ใช้งานขับไปอย่างเงี้ยเราต้องการน้ำมันเย็นเนี่ยนะครับเราก็เปิดแอร์ให้มันแอร์เป่าพอแอร์เป่าเนี่ยมันก็เป่าจนน้ำเย็นเลยครับมีน้ำเย็นกินไว้ง่ายนะครับ รุ่นนี้ไม่มีผมก็ขัดใจนิดนึงทำไมไม่ทำมานะครับ เรื่องที่2นะครับรถรุ่นนี้มันเป็นรถที่ใช้เครื่องเก่านะครับเครื่องตั้งแต่พัฒนามาจากตั้งแต่รุ่นไซโคลนเลยนะครับฉะนั้นแรงม้าเนี่ยมันไม่เยอะแรงม้ามันมีแค่128แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยมันแค่200กว่านิวตันเมตรนะครับคือมันน้อยกว่ากระบะทุกรุ่นแหละว่าง่ายๆนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องขัดใจผมนิดนึงว่าทำไมกำลังมันน้อยกว่ากระบะรุ่นอื่นนะครับ เรื่องที่3นะครับ เป็นเรื่องของเบรกดังนะครับรถคันนี้ จริงๆต้องบอกว่า ไทรทันรุ่นนี้นะครับ เบรกดัง แทบทุกคันนะครับเพื่อนผมที่วิ่งอะไหล่มิตซูด้วยกันเนี่ย เบรกดังทุกคันนะครับคือมันแก้ไงก็แก้ไม่หายนะครับผมให้ศูนย์แก้ก็ไม่หายนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเขาก็แกะเบรกออกมาแล้วก็ทำความสะอาดมาเช็ดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเป่าให้มันสะอาดเนี้ย ใช้ไปแป๊บหนึ่งมันก็ดังอีกนะครับ จนครั้งล่าสุดเนี่ยผมเลยให้เขาแกะดูนะครับ เขาแกะดูเขาปรากฏว่าข้างในเบรกเป็นสนิมเขาบอกว่ามันลุยน้ำมาแล้วเป็นสนิมเสียงมันเลยดังเขาก็เลยทำความสะอาดให้อะไรให้นะครับมันก็หายพักหนึ่งแล้วมันก็ดังอีกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าต้องทำใจแล้วแหละเพราะว่ามันคงเป็นอาการประจำรุ่นนะครับเพราะว่าเป็นทุกคันเลยแล้วก็แต่ใช้งานไปใช้งานมาก็ไม่มีอะไรนะก็ปกติดีนะครับมันเพียงแต่ว่ามันมีเสียงให้มันน่ารำคาญนิดหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของเบรกเนี่ย ผมว่าที่ศูนย์บอกผมก็ไม่ค่อยโอเคนะเพราะว่า รถพ่อผมอะ Mighty X อะนะครับผมก็ลุยน้ำบ่อยนะก็เบรกไม่เห็นจะดังเลยนะครับแล้วก็รถคันอื่นๆที่ผมขับมานะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรุ่นอื่นนะครับผมลุยน้ำผมตากฝนผมอะไรเงี้ย ไม่มีครับเบรกดังไม่มีนะครับมีแต่คันนี้ที่เบรกดังนะครับเวลามันจะดังเวลาเราเบรกแล้วมันจะดังเอี๊ยดนิดนึงแล้วมันก็หายไปเป็นทุกครั้งนะครับ เป็นประมาณช่วงที่เราเลียเบรกไว้ง่ายนะครับ แต่พอเรากดลงไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียง แล้วก็เรื่องที่4นะครับ เรื่องกันชนนะครับ เรื่องนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ คือรถกระบะขนส่งเนี่ย หรือรถตอนเดียวเนี่ยนะครับทำไมไม่ทำกันชนให้มันสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับ คือมันเสี่ยงงบประมาณเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กัน ผมก็ไม่แน่ใจนะ คือเนี่ยมันเหมือนเป็นกันชนแบบงานดิบมาเลยนะครับ แล้วเป็นทุกรุ่นด้วยนะครับ คืออย่าง Isuzu เนี่ยนะครับก็มีนะครับ Isuzu ของD-Max เนี่ยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับกันชนก็หน้าก็สีดำนะครับ แต่ภายในเนี่ยกระจกจะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ถ้าเกิดอยากได้กันชนสีขาวนะครับ ต้องเพิ่มเงินและกระจกข้างในจะเป็นกระจก ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่เข้าใจว่า มันทำมาเกือบดีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าข้างในเรื่องของราคาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันทำมาเกือบดีแล้ว มันมาติดเรื่องของกันชนแทนที่ถ้าเกิดทำเป็นสีขาว ไปพร้อมสีรถเลยแล้วมีกระจกไฟฟ้านะผมว่าจบเลยนะครับ เรื่องกำลังเครื่องเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าคนไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้รถ เต็มแรงม้าขนาดนั้นว่าง่ายๆนะครับ หัวข้อที่2เรื่องของจุดที่ผมไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของอาการของรถที่เจอนะครับผมก็ รถคันนี้นะครับ ตั้งแต่ออกศูนย์มาเลยรถผมกินซ้าย นะครับ ก็ พอผมออกรถมาผมก็มีงานวิ่งใช่ไหมผมก็เลยไม่ได้เอาเข้าไปเช็คศูนย์ผมก็เลย ใช้ไประยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วพอผมว่างผมก็เลยไปถามที่ศูนย์ ศูนย์บอกว่าต้องเข้ามาก่อน 3,000 กิโลนะมันถึงจะเคลมอะไรพวกนี้ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเคลมอะไรนะ แต่สุดท้ายเนี่ยศูนย์บอกว่าให้ผมเข้าไป ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเงี้ยไปตั้งศูนย์ ไปร้านตั้งศูนย์อะไรเงี้ยถ่วงล้อเอานะครับ มันก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ไปใช้มามันก็เป็นอีกนะครับผมก็เลยก็ช่างมันแล้วกัน ผมคิดว่ารถมันคงไม่ตรงอย่างนี้ทุกมันคงไม่ได้ขับตรงเป๊ะทุกคันหรอกนะครับผมว่ารถทุกรุ่นมันก็ต้องมีกินซ้ายกินขวากันบ้างเป็นปกตินะครับเพราะว่ารถไมตี้ผมคันเก่าก็กินขวานะครับแล้วก็ อย่างรถคนอื่นที่ผมไปขับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปล่อยพวงมาลัยขับแล้วตรงทุกคันนะครับมันก็มีกินซ้ายกินขวานิดนึงผมก็เลย ไม่ได้อะไรมากนะครับ เรื่องที่2นะครับเป็นจังหวะเกียร์ห้อยนะครับ จะมีเสียงเหมือนเสียงเฟืองท้ายแถวๆนี้นะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ ช่วงเกียร์ห้อยก็คือว่าสมมุติเราใส่เกียร์แล้วรอบเครื่องมันยังไม่สูงอ่ะนะครับสมมุติเราใส่เกียร์ตอน รอบเครื่องประมาณ 1,200 หรือประมาณ 1,000 รอบอย่างเงี้ย มันจะมีอาการเกียร์ห้อยนิดนึงนะครับแล้วมันจะมีเสียงเหมือนเฟืองสั่นแถวๆนี้กึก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 นิดนึงนะครับแล้วก็หายไปเป็นเกือบทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เป็นทุกคันด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อนๆที่ศูนย์ก็เป็นเหมือนกันนะครับที่ใช้รถกระบะมิตซูด้วยกันนะครับ เรื่องที่3นะครับก็จะมีเรื่องของตอนถอนคันเร่งนะครับแต่ตอนนี้อาการมันไม่มีแล้วมันเป็นในช่วงแบบประมาณ 3-4 หมื่นโลแรกผมได้ยินบ่อยอยู่คือพอเวลาผมขับไปใช่ไหมผมถอนคันเร่งเนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟิวเบาๆในรถอะนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคอมแอร์หรือว่าเสียงเทอร์โบนะครับมันมีเสียงนิดนึงอะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีทุกครั้งมันมีนานๆทีนะครับแต่พักหลังเนี่ยใช้ไปใช้มา ไม่มีเสียงแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่4นะครับ ตอนนี้รถผม 115,000 กิโลนะครับช่วงใกล้ๆ 100,000 เนี่ยประมาณ 80,000 ปลายๆเนี่ยนะครับตอนรอบเดินเบาอ่ะมันมีเสียงนิดนึงอ่ะนะครับมีเสียง แต๊ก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  คือเป็นเสียงที่เหมือนกับ ผสมไปกับเสียงเครื่องอ่ะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ แต่คิดว่าอาจจะเป็น เสียงสายพานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมลองให้เพื่อนๆที่ขับมิตซูด้วยกันอ่ะลองมาฟังดูเขาก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรนะเขาปกติดีนะครับหรือว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้เรื่องนี้ก็ ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ก็ในเรื่องของอาการของรถที่เจอก็มี4ข้อประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับเป็นเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมอยากจะเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดสนใจอยากจะออกรถรุ่นนี้หรือว่าจะใช้รถรุ่นนี้ว่าจะเป็นในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับก็ ในเรื่องแรกนะครับ มันเป็นแบรนด์ตลาดแต่เป็นตลาดรองนะครับมิตซูนะครับก็มีชื่อเสียงประมาณนึงนะครับแต่ว่าพูดถึงรถกระบะเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นรถกระบะอันดับหนึ่งขนาดนั้นใช่ไหม รถขนส่งเนี่ยคนก็จะมองไปที่อีซูซุไปที่ โตโยต้ารีโวนะครับ รองลงมาก็เป็นรุ่นนี้แหละนะครับมิตซูไทรทันนะครับก็ ผมว่ามันก็ เป็นรถแบรนด์รองก็จริงแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับคุณภาพมันก็ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนผมซื้ออ่ะมันก็ซื้อง่ายนะครับเพราะว่าเคสมันดันผ่านง่ายกว่าพวกอีซูซุหรือโตโยต้านะครับ แล้วก็ส่วนลดได้เยอะด้วยราคาผ่อนก็ไม่แพงนะ คันนี้ผมดาวมา 40,000 บาทนะครับผมซื้อในงานมอเตอร์โชว์ปลายปีนะครับผมดาวมา 40,000 บาท ยอดผ่อนเนี่ย84 งวด 7,545 บาทอันนี้ของผมเลยนะครับผมก็ได้รถมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นกระบะแล้วก็ล้อเดิมๆนะแล้วก็เป็น ตู้ทึบ จดทะเบียนขนส่งมาให้นะครับ ในเรทเดียวกันเนี่ยผมเคยไป คุยที่อีซูซุนะครับที่ผมไปทำสัญญาแล้วไม่ผ่านอ่ะ เคสไม่ผ่านนะครับก็ อีซูซุเนี่ย ดาวเท่ากันนะผมจะวางดาว 40,000 ยอดผ่อนเนี่ยมันประมาณ 8,700 กว่าๆนะครับมันแพงขึ้นมา1,000 กว่าบาท 1,200 อ่ะนะครับก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าไม่คิดอะไรมากมายเนี่ย ผมว่าก็ใช้ได้โอเคอยู่นะครับมิตซู เรื่องที่2นะครับคือถ้าเราตัดเรื่องกำลังเครื่องออกไปอ่ะที่ว่ามีแรงม้าน้อยมีแรงบิดน้อยกว่ากระบะรุ่นอื่นนะครับ ผมว่ามันถือว่าเป็นรถใช้งานที่ดีมาก นะครับคือโอเคเรื่องของความมั่นใจความถึกทนเนี่ยผมไม่ห่วงแหละเพราะว่ารถมิตซูไทรทันเนี่ยก็คนก็ใช้เยอะแยะนะครับแล้วก็เรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกในรถ โดยเฉพาะกระจกไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่ให้มาแต่ตัวเริ่มต้นเลยเนี่ยผมว่าโอเคมากนะก็ถือว่าเป็นรถใช้งานที่ดีนะครับผม เรื่องที่3นะครับ คลัตช์มันลึกไปหน่อยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะรถผมหรือเปล่านะ คือผมเคยขับมาเนี่ยมีแต่รถที่แบบคลัตช์ตื้นๆอ่ะ ก็คือปล่อยคลัตช์นิดนึงนะครับ รถพุ่ง คันนี้ต้องปล่อยเยอะหน่อย คลัตช์ถึง รถถึงจะออกตัวได้นะครับคือแรกๆก็ไม่ชินแต่ใช้มาใช้มาก็ปกติดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องที่4นะครับพวงมาลัยหนัก ก็ พอดีตอนที่ผมออกรถมาใหม่ๆอ่ะผมส่งพัสดุบ้านนะครับแล้วเวลาส่งพัสดุบ้านอ่ะมันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันต้องถอยเข้าถอยออกมันต้องหมุนพวงมาลัยบ่อยนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยปวดแขนเลยนะครับ มันมีน้ำหนักนิดนึงกับพวงมาลัยนะครับฉะนั้นใครใช้รุ่นนี้ก็ เตรียมใจตรงนี้ด้วยแล้วกัน แต่ถามว่ามันเป็นข้อดีไหมถ้าเกิดเราใช้งานจริงผมว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มาส่งพัสดุบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับขับไกลๆหรือว่าขับทางยาวๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจนะพวงมาลัยมันไม่ส่ายนะครับ ผมเคยขับ รีโว แล้วก็เรนเจอร์ฟอร์ดเรนเจอร์พวงมาลัยเบากว่านี้นะโดยเฉพาะเรนเจอร์ของเพื่อนผมพวงมาลัยเบามากนะครับหมุนนิดเดียวไปเลยนะครับอันนี้พวงมาลัยมีน้ำหนักนิดนึงผมว่ามันก็ดีหน่อยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่5นะครับควันดำนะครับก็สำหรับคันนี้เนี่ย จริงๆกระบะมันควันดำมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะแต่ผมตกใจในช่วงแรกที่ผมออกรถมาใหม่ๆตอนนั้นรถผมอะ ไมล์ยังหลักพันกิโลอยู่เลยนะครับ ก็ ผมส่งพัสดุบ้านใช่ป่ะแล้วพอดีผมออกจากซอย มาถนนใหญ่แล้วผมเร่งนะครับผมเหยียบรอบไป 2,000 กว่ารอบนะครับ ผมมองกระจกหลังอะโอ้โหควันดำท่วมเลยตกใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมรถใหม่ควันมันดำนะครับผมก็เลยโทรไปถามกับเพื่อนนะครับเพื่อนที่เป็นช่าง ซ่อมรถอยู่เพื่อนบอกว่าอ๋อรถดีเซลมันเป็นปกติอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เหยียบ เร็วๆบ่อยหรือว่าไม่ได้ใช้รอบสูงบ่อยๆนะครับ มันมีเขม่าดีเซลนะครับเขม่าดีเซลเนี่ยมัน ถ้าเกิดเราไม่ได้เหยียบเนี่ยมันอยู่ในท่อนะครับแล้วพอเราเหยียบเนี่ยมันพ่นออกมานะครับพอมันพ่นออกมาเนี่ยมันก็เป็นควันดำที่เราเห็นกันประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่ นำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับให้เอาไว้ตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้รถรุ่นนี้กระบะ Mitsubishi Triton นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ